วันนี้นะครับ วันที่ 6 สิงหาคม 2024 นะครับ ค่าเดินทางนะครับ รถเมล์ 8 บาท พอถึงออฟฟิศก็ซื้อข้าวโพดนะครับ 2 กล่อง 40 บาท ปกติก็กินทุกวันอยู่นะครับ แล้วก็ซื้อน้ำเปล่าครับ 12 บาทครับ ปกติ 14 บาท เวลาเที่ยงครับก็มีที่ออฟฟิศนะครับ เขาเลี้ยงข้าวเที่ยงครับ ก็เลยไม่เสียเงินครับ ขากลับครับขึ้นรถเมล์ 8 บาทครับ แล้วก็แวะซื้อข้าวเปล่า 8 บาท มะเขือทอด 20 บาท ผักต้ม 40 บาท แล้วก็ซื้อน้ำพริก 29 บาทครับ ไข่ต้มอีก 18 บาท ต่อมาก็ซื้อดีน่างาดำครับ ปกติ 17 บาท ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ 15 บาท ซื้อทิชชู่ครับ 23 บาท โปรโมชั่นเหมือนกันครับ พอถึงที่พักก็ ซื้อน้ำแข็ง 10 บาทครับ แล้วก็ซื้อหนังปลาทอดครับ 15 บาทครับ หนังปลานะครับ ไม่ใช่หนังตัวเงินตัวทอง ค่าใช้จ่ายวันที่ 6 สิงหาคม 2024 นะครับ 246 บาทครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ก็จากที่คำนวณไว้ก็ไม่เกินประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ งั้นก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ